สวัสดีครับผมวันนี้ผมพามาพบกับหลังนี้นะครับผมโครงการพฤกษาปิ่นเกล้าวงแหวน เก้าสิบห้าสอง ซอยกาญจนานะครับผมนนทบุรีบางใหญ่บอกว่าโครงการนี้เราขายไปประมาณสี่หลังละ อันนี้เป็นหลังใหม่ที่กำลังทำนะครับแต่จะบอกก่อนว่าหลังนี้ มีลูกค้าจองแล้วนะครับอ่าท่านใดไม่ทันเดี๋ยวผมหาหลังอื่นมาให้เนาะอันนี้เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าว่า อ่าปรับปรุงแล้วเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่าหลังนี้คือเป็นหลังที่ขายไว ปรับปรุงลูกค้าคนนี้มาดูตั้งแต่ปรับปรุง กำลังทำนะครับแล้วก็สิบก็คือจองซื้อเลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาดูดีกว่าว่าหลังนี้นะครับทำอะไรกันบ้างแล้วก็ภายในเป็นไงบ้างเนาะอ่ะตามมา คือเริ่มแรกนะครับผมหลังนี้นะครับ ไอตัวรั้วเนี่ย เราใช้เป็นเป็นตัวรั้ว รั้วเดิมนะครับผมรั้วเดิมจากโครงการนะฮะแต่ว่าเราปรับหลังคาใหม่เป็นหลังคา พี ยู โฟมนะครับจะเห็นไหม ที่มันเป็นท้องสีขาวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็ติดตั้งไฟ หนึ่งจุด สองจุดนะครับพร้อมกับ รางน้ำซ่อน แบบนี้พร้อมทำมาแนงซ้ายขวา แนงซ้ายขวา ก็ตรงนี้ทำเป็นพื้นลงจอดรถทำเป็นกระเบื้องแบบหยาบนะครับคือตรงนี้เดินไม่ลื่นแน่นอนนะฮะแล้วก็ทำนี้เป็นทำสวนหิน สวนหินแล้วก็มีมานั่งอันนึงเอาไว้พักผ่อน ชิลๆได้นะครับโซนนี้หรือบางคนบอกว่าอยากทำปลูกต้นไม้ก็ปลูกได้นะครับหรือตากผ้า ก็ตากได้เนาะอันนี้คือเราทำเป็นโซนที่แบบว่า กลางๆทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตรงนี้เราทำการเว้นจอยไว้สักประมาณห้าเซนเพื่อเผื่อกันส่วนลงจอดรถมันทรุดคือปกติเนี่ยโครงการนี้บ้านมันตั้งแต่ประมาณแปดปีบวกลบยังใหม่อยู่ยังมีโอกาสในการทรุดตัวเลยเว้นจอยเผื่อไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้การทรุดตัวในอนาคตเนี่ยกระเบื้องไม่แตกเราแค่เติมหินโรยเอาหินจากนั้นมาโรยก็ได้เพื่อปิดรอยการทรุดตัวนะครับอันนี้คิดเผื่อไว้ให้แล้วเนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น ห้องเก็บของ สามารถเก็บคงเก็บของต่างๆได้นะครับใหญ่นะอันนี้สามารถ มุดตัวเข้าไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวพาดูในบ้านดีกว่า บอกเลยหลังนี้ Exclusive อีกแล้ว อ่า อันนี้คือส่วนในบ้านนะครับเราทำการติดตั้งไฟชุดใหม่ไฟ chandelier ชุดใหม่ เห็นไหมแล้วก็แถมพร้อมทุกอย่างพร้อมผ้าม่านนะครับ ผ้าม่านต่างๆคือพร้อมพร้อมหมดเลยมีแอร์ให้ด้วยนะครับข้างล่างหนึ่งตัว พร้อมชุดโซฟาอย่างนี้คือแถมหมดนะ ที่เห็นนี่คือเราแถมทั้งหมดนะครับให้หมดเลยอันนี้คือให้หมดเลยเหมือนกัน อ่ะแล้วก็ชุดนี้ก็แถมเหมือนกันชุดนี้ แถมเหมือนกันแต่ว่าพิเศษคือตรงนี้ นี่ครับผมมาดูตรงนี้มันซ่อน เครื่องกรองน้ำไว้นะครับเราสามารถเปิด ปุ๊บ อ่ากรองน้ำได้เลยอันนี้พิเศษนะครับ ตู้ชุดนี้ก็แถมเหมือนกันเก็บคงเก็บของได้เลยชุดนี้ยังของใหม่อยู่นะครับผมในห้องน้ำ ในห้องน้ำสุขภัณฑ์เราเป็นใช้ของ American Standard ทุกอย่าง ใหม่กริปนะครับใหม่กริปอ่า ในครัวนะฮะอันนี้เป็นประตูชั้นที่สองนะประตูแบบว่าเป็น อ่ะประตูบานรองอันนี้คือบานหลัก อ่าในครัว เราทำเป็นโซนแบบว่า มุดเดิมของเราคือลายไม้นะครับแถมชุดนี้ ชุดนี้ ฮุดดูดควันเตาแก๊สฝังนะครับเราก็เปิดปุ๊บ อ่าเปิดไฟได้ใช่ไหมแล้วก็กด อ่า ใช้ได้ละ อ่าใช้ได้ละ อ่าแล้วก็มีซิงค์ล้างจาน ต่างๆทุกอย่างคือครบอ่า ครบหมดเลยครับผมซิงค์ล้างจานต่างๆพวกนี้ก็คือ ถ่ายให้หมดพร้อมกับโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ผมเปิดช่องแสงไว้แต่ไม่ร้อนนะเพราะว่าอันเนี้ย ผมใช้เป็นแผ่นหลังคาขุ่น ถ้าใช้แผ่นใสนี่จะร้อนมากถามว่าทำเพื่ออะไรกลางวันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ ก็สามารถใช้งานในครัวได้เป็นการประหยัดไฟด้วยนะครับผมเห็นไหม อันนี้ขนาด เปิดไฟมันก็สว่างถูกไหมถ้าเกิดพอปิดปุ๊บเนี่ยก็สว่างเหมือนเดิมเพราะมันช่วยเพิ่มแสงให้ฝั่งนี้เราแถมเรื่องของปั๊มน้ำ แท้งน้ำมีปลั๊กมีตรงนี้เอาไว้เผื่อเป็นซักผ้าได้อ่าตรงเนี้ยท่อซักผ้าดึงเปิดปุ๊บซักผ้าได้นะครับผมมุมนี้เนาะอ่า ชั้นบนชั้นบนชั้นบน ไปชั้นบนดีกว่า ชั้นสองนะครับผม เราปูนพื้นลามิเนต ทั้งหลังนะครับ feel คือ mood minimal เลยคือถ้าเกิดมาทำสัมผัสเท้าของผมเนี่ย สัมผัสเท้าคือเหมือนไม้เลยอันนี้คือเป็น mood ที่เราคิดไว้นะครับแถมไฟตรงนี้หนึ่งโคมเป็น signature ของเราเนาะแล้วก็มีสามห้องนอนข้างบนหนึ่งห้องน้ำข้างล่างอีกหนึ่งนะครับฝั่งนี้ อ่าห้องนี้ก็คือพร้อมแอร์เหมือนกันนะครับผมห้องแอร์ มีแอร์เหมือนกันพร้อมผ้าม่านเหล็กดัดทุกอย่างคือพร้อมเลยนะฮะอ่า แล้วก็ อ่ะห้องนี้ก่อนดูห้องเล็กห้องเล็กห้องนึงก่อน ห้องนี้จะไม่ได้แถมแอร์ ห้องนี้ไม่ได้แถมแอร์บางคนทำเป็นห้องพระ ห้องอะไรก็ได้นะครับผมแต่ห้องนี้เรายังไม่ได้แถมแอร์ อ่า ห้องน้ำ ชั้นบนเนี่ยห้องน้ำก็คือทุกอย่างคือใหม่กริบนะครับแต่ว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยชุดหนึ่งอ่าใช้ได้ใช้ได้ ห้อง master จะเป็นห้อง master ใหญ่นะครับ master ใหญ่ เราแถมแอร์ให้หนึ่งตัวเหมือนกันนะฮะตัวนี้เลยนะครับผมก็คือหลังนี้คือครบแล้วคือพร้อมอยู่คือคนที่สนใจซื้อเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ทำเรื่องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือ หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยเหลือแค่เอาเตียงมาวางก็สามารถอยู่อาศัย หลังนี้แล้วนะครับผมอ่าต้องฝากถึง อ่าพี่ๆที่อยู่ทำเลนี้นะครับต้องการโซนบ้านโซนกันตนาโซนนนทบุรีเนี่ยสามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้แต่ว่าหลังเนี้ยลูกค้ากำลังยื่นกู้อยู่กำลังยื่นกู้อยู่ถ้าเกิดว่าต้องการเนี่ยอาจต้องมีการต่อคิวนิดนึงนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการอยากขายบ้านโซนนี้นะครับ ทางผมรับซื้อโดยเฉพาะโครงการนี้เนี่ยถ้าอยากขายนะครับหรือโซนอื่นๆเหมือนกันนนทบุรีติดต่อได้ครับผมที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์หน้าโปรไฟล์ต่างๆคือสามารถ ติดต่อทุกช่องทางนะครับผมอ่าสนใจซื้อบ้านกับ The First Location หรือผมจอร์จนะครับผมหลังนี้เนี่ย หรือบอกโปรโมชั่นไป เราขาย สองจุดสองเก้า ล้านบาท หนึ่ง ฟรีโอน ฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับผม ฟรีเรื่องของปรึกษาการยื่นกู้ ฟรีฉีดปลวกให้ สาม ครั้งต่อรอบปีด้วยนะครับผม อ่า คือฟรีค่าจ่ายบัตรโอนด้วย อ่า เราแถมให้หมดนะครับ ชุดนี้ยังไม่รวมชุดแอร์ ชุดเครื่องต่างๆในบ้านนี้นะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก่อนนะครับผม เจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ